มามาพี่
เฮ้
โอ้ยตกใจเบิดโอ้
ย
มาอีกสองช่องแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปทุกคนทุกคนครับพ่อครับเราศิวดลคนเก่าคนโตคนหักต่อแต่ไอเหมือนเดิมขณะนี้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในช่องวัดติดระวดลระเบิดโอ้
โอ้ยเมื่อย
เสียงไม่เอ็น
เนี่ย
เรียกว่า
เอาขึ้นจมูก เสียงไม่เอ็น เอาออกจมูกค่ะว่าหันเนี่ย
ตอนพ่อให้กับเป็นสื่อได้สัวเพราะกดกล้องขึ้นปุ๊บ
ว่าก็บอกลาวัดศิวดลคนเก่าคนโกและน้อง เขามาเป็นแพ็กเกจกันดิ
บอก
เออ เปิดนี่ใช่ว่าคือผู้ใด อืมดำเพินเออ
เขาต้องหาบ่เขาต้องหาคำ signature เฮาบ่อันนี้อันนี้ว่าจังไดก่อน
ตายตายตายแล้วตายแล้วตาย
เนี่ย
ใช่เราคิดบ่ออก
แต่มันกันใจตายเนาะ
มากมองไม่เปรี้ยวนะ
อุ้ยลูกชายเอาบ่ป่าบ่ตีนมาเป็นบ่มาน้ำหมู
เขากิน
นี่เด้อ
เบิ้งเบิ้งแน่เบิ้งแน่อยังติดอ่ะนะ
อยู่แหม
ที่เหลียสดตาย
อยังติดอ่ะ
อุ้ยเม็นบักขามมัน
โอ้ย
อืมเออโอเคก็บออก อืม
ขอเลขตะก้ว่า
เอ ย ศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวไปนานาเขานะ
ศูนย์เนี่ย หัวดีๆนี่ห่ามาแรงศูนย์ห่าได้เหล็กเล่า
เลขยัง
ไปหาผู้ตัวทีบเด้อมันออกอีหลีเด้อ
อ๋ออีหลีตลาด
เลขยังนี่เลขยัง
เด็กเล่าว
เอามาเลี้ยงแล้วสิ
ปากแล้วศักดิ์สิทธิ์คือหยังนี่เด้อบอกแต่บอกออกออกโหลดจะเป็น
อืม ออก
บ่แต่กูซื้อ
หยังบู
โหลดเฮา
บ่ออก กูเลยบ่สิบ่ซื้อ
เฮ้ยลานี่ว่ามันสิออกรถมึงนี่แหละสันว่า
อืมออกอี
ออกอีหลีสามสอง
เป็นแม่ปากหมา
ว่าปากไอ้วัดมันสูงว่ะ
ปากมาฮะ
ปากหมานหมานหมาน
โอ้
ไปยัง
เอาเขาแซ่บแต่อันบ่ต้องเอาเลยเด้อครับขามันไก่บ่เอาแล้ว อิ่มแล้ว
ไปซื้อการ
ไก่อยู่ใส่ร้านไหนเนี่ย
นั่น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 
ไปซื้อ
อันควันห่วยห่วยอยู่นั่นนั่น
อร่อย
คนคนคนหลายๆสั่งมาแล้วเขาก็มา
ไก่อะไรนิ่ง
อร่อยมากเลยหนูหนูเราไม่ต้องเสียเงินแล้วมากินเร็วๆ
โอ้ยมันก็นิดเดียวบ่มันก็สิติดแต่แขนแต่ตีนไกลนี่บ่
เอาตัว มันยังจอยแหมลดความอ้วนนี่เนี่ย
นี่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  นี่นี่นี่แซ่บต้องหูแซ่บ
อืม
เอานี่นี่ห่อขอนี่ห่อหนึ่งห่อหนึ่ง
พี่เลยตามหนู
อ่า
มานาแก้วอีกห่อหนึ่ง แม่ฮัดวีจะอีพีสามแล้วปะนะ
แม่
โอ้
ม
ชุ่มเดือดสามอีพีเลยติแม่หนูคลิปแรกอัพให้มันแล้วก่อน
เกินไปบอ
เมื่อวานนี่
แม่เชิดแม่เชิด
เมื่อวานนี่ทายน้ำกันอยู่ดีๆแม่ฮัดวีเฮีย
พระเอกตกคันแทนา เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะว้าว
ไปใส่
เอฟ
โห
วู้
ไม่น่าเชื่อเอ๊ะ
เออ
ว้า
ว้าว
วป๊าดบางสิ
เอา
เอฟมึงบอกซิ
ปาดครับปาดแน่แท้
บอกซิว่าเราฟังเพลงเขาคือ
ปืด
เช้ากลางวันเย็นแล้วก่อนนอนถูกไหม
อืม
เมื่อก่อนใช่แต่ไม่รู้
เมื่อก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
ไม่ไม่ใช่มันพูดถึงเมื่อมันพูดถึงเมื่อก่อนแบบว่า
ตอนนี้ก็ฟังอยู่
อืม
ไม่รู้จักว่าไม่รู้จักว่าตุลศักดิ์คือกันแต่ว่าร้อง
ไม่รู้จักว่าเขาคือ
อ๋อ
เพลงน่ะ
แฟนเก่ากับใจ
อืม
แฟนกับกับใจ
ฟังทุกวันจนจนอีพอพี่บอกว่าเออคุยรู้อันนัทสุรศักดิ์มาสมัครข้าวสารแลนด์ใครอ่ะ
อืม ใครวะเนี่ยมัน
จริงๆรู้แต่ฟังเพลงทุกวัน
จริงๆนะใครอ่ะ เย็บก็เลยบอกว่าแม่
แล้วกดเข้าไปอ่ะ
ก็ที่เราฟังเพลงเขาทุกวันไงเย
อันนี้ว่ารู้
เออ
วันอย่างเงี้ย
เพลง
ตอนทำชุดทำขนอ่ะจะฟังทุกวัน
เพลงที่กูขึ้นรถตลอดที่กูต้องเปิดคือพระขวัญเสากูมากหลาย
ใช่เอาเหรอ
เออ
รู้จัก
จริง
รู้จัก
จริง ๆ ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหม
เอาจริงสาบานรู้จักพาขวัญเสาย้อนนัดสุรศักดิ์
เออ
แต่เพลงนี้รู้จักพ่อนัท
แต่ฉันไม่รู้จักว่าใครลอง
อืมสวัสดีคุณฟัง คนโคเวอร์กำลังสีดัง
เห็นไหมล่ะ
เออ
เสียดายครับ
ล้มได้เบิด
จริงๆอะไรแม่เห็นไหม
ไปก่อน
เอาตาย
อืม
มื้อนี้แม่สีมาด้วยเอาอีพี่หนึง
กูฟังทุกวัน
บอ มันนี่แม่มา
บ่
นานี่นาแม่มาย่าม
แม่มาย่าม
แม่ก็จะหลอกไม่หยอกได้
ห่างห่างจากบ้านยี่สิบโล
โอ้สมภารเพิ่นชวน
พันนี่ไหมไก่ไก่
เขาอย่าง
นานี่นานี่นานี่นา
เพลงหยอกเด็กหน่อย
อืม
เพลงหยอกเด็ก
พอเลยกว่าฝากในเด้อพี่น้องเด้อ
กูก็ขึ้นสามหรอกกูถ้าเด็กสองอยู่
ออฟลำเพลินโอ้ออฟลำเพลิน
อันนี้กับอันนี้กับฝากอยู่บ่เซาดิเดี๋ยวนี้ก็ได้
OFFiCIAL ลำเพลิน OFFiCIAL เอาโอเค ก็ต้องวางสิละเพิ่นจังหู
เดี๋ยวถามหน่อยว่า
ฟิล์ม
แห่กลับกันไหมเนี่ย
นราทิพย์
ลำเพลิน
พอหมดกิ๊บปุ๊บไปไปแยกย้าย
ลำเพลินเออเออ
อ๋อบ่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 เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
คลิปแรกบ่นี่
เที่ยวแม่นครับคลิปแรกกำลังอัพครับ
คือบอกคลิปแรกของฟิล์มคือวางสีเนาะ
เอาฝากช่องน้องฟิล์มอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ฝากช่อง
หึ
พี่ตามอะไรแล้ว ไปแคปลงเฟซแล้วครับฟิล์มนราทิพย์ลำเพลิน
อืม
OFFiCIAL ผู้ติดตาม 44 คนแล้วเรียบร้อย
สี่สี่หรอ
ใช่
เลื่อนอันนั้นออกก่อนแน่หน้าจออย่างนี้อย่างนี้
ครับครับนี่นี่นี่
บอแมน
นี่นี่นี่สองอันแม่สองอันอันหนึ่งอันหนึ่ง
โอเคเรียบร้อยแล้ว
กะเพราผมดี
กะเพราโลอีก
มานะ
แม่ส่งใหม่มาอีกแล้ว
จะลงลงแล้ว
เมียนครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
น้ำน้ำแฮนหมูน้ำจิ้มกับอันนั้นเดี๋ยวทำมันเนี่ยแม่น้ำจิ้มกับซอนอยู่ใส่ฮะน้ำจิ้มขาหมูกับซอนให้หลาน้ำเนี่ย
อะไรติดน้ำผัก
โอเคโอเคขอน้ำจิ้มครับ
เขาเล่นแล้วบอกเขาเล่นแดง
ฝากไว้สักนิดเด้อคลิปหน้าจังหวัดขอบคุณค่ะ
อืม
บ๊ายบาย
Thank you โอ้เป็นน้ำจิ้มแบบนี้บ่มันกระสมบ่นี่พ่อ
สวัสดีช่องเอเอ็นนัทสุรยิงโอนนะครับ
อืม
มาตีฝากด้วยพี่น้องเด้อ
มันเป็นน้ำจิ้ม
บ่ได้ช่องไหนครับพี่น้องครับ
หืมอืมบะแลบสูบ
อันไหนมาแล้ว
น้ำจิ้มจุ่ม กินกับมันนี่ดีกว่าสัน
ปิ้งไก่กับอันเนี้ย
เออ พี่น้องมาเด้อนะครับกินข้าวขาหมู
แม่ฝากเลย
ฝากไปเลยช่องเดี๋ยวไปแล้วสิบห้าเดี๋ยวไปแล้วสิบห้าไล่สดฝาก
หิว
ไม่สีศูนย์หรอบ่
YouTube เดี๋ยวจะไลฟ์ YouTube ตอนเย็นนะใครดราม่าคือศาสตร์อย่างเดียว เพราะว่าจะฝากช่องลูก
ดำมันแล้วยังอีก
โอ้ยบ่อึดละวัดวัดตะไลสดขึ้นฉันจะต่อสู้กับเอียงบุตรละมือก็ได้
มามือลงหันมามีแม่แล้วมาด่าหนีตัวเลย
ว่าแมนดอกเอ้ย
อืมจะไปด่าลูกด่าเต่าที่หยังมันนี่
ใส่กูไม่ได้ด่าลูกด่าต่อ
งานเห็นบ่ล่ะคือว่าด่าภาษาลงหานมันมันคือถึกด่า
กูเอาไลฟ์สดกูเบ
ได้ไล่สดนะแม่
อืม
ไม่ด่าลูกด่าต่อเองเป็นบ้าบ่เป็นไบโพล่าดิ
บ่ได้เป็นไบโพล่าแต่เปิดเพลงมาใจมันอดบ่ได้
เธอถามแล้วคนอื่นถาม
แต่ประเทศอะไรอ่ะ
ก็ซื้อตั๋วตามลาว เอ้ยแล้วก็ซื้อตั๋วตามไทยเลย
นั่งเสียอยู่แต่
เลขมันไม่ได้ไกลกันหรอก
เอา
ยังก็
อีบีมือนี้มือมือนี้ซอยกูเลยเด้อ
มึงขึ้นมาซอย
เอาเลยเดี๋ยวกูดิเดี๋ยวกูดิจงจงทอนลงไว้ให้ดอก เด้อ
ตอนเดือนวะ
เออทอนทอนลงแหม
ให้เราขึ้นไปน้ำซัก
ทอนลงทอนล้นวางได้ก่อนทอนลงทอนลงที่เมืองเลยเด้อเอาทอนนี่เด้อ
ที่เมืองเลยนี่บ่
เออกูว่าแล้วลูกคว้ามาใส่กูกูฟังกูอยากฟังเสียงนกกูก็ปล่อยให้มันร้องเลย
อีนี่บ่
เออเมื่อเมื่อใดบ่ได้สดก็จะปล่อยลอกเลยเออมื่อนี้บ่มีไร
เห็นคอนเทนต์ก็ได้ตัว พี่ฮันบีดจับหอย
เออ ครั้งแรกจังซี่เนาะ
เอ อใครอยากฟังเสียง
อืม
ก็ดีละคนเด็กคอนเทนต์ดีแบบนี้
อืม
คิดหาอีพีสามอยู่ได้แม่
โอ้ยซ้อนอัพสองอีพีมันแล้วก่อน
ซอนมันจะร้อนมากเลยตอนนี้
ไม่ใช่คือ เข้าใจไหมเขาเขาเขาล้างห้านหรอคือวิธีการทำงานหรอเต้นหรือบริเวลาไทยหรอเด้ต้องทำแบบนี้แหละถูกต้องแล้วใช่
มาแบบถูก
ที่มันเปิดคนเชื่อดูอะไรเลย
ไม่อยาก อะไรอิ่ม
น้องกินน้ำเนี่ย
สั่งมาแล้วผมสั่งมาแล้ว
ไปทำนี่ครับพี่น้องฝากช่องน้องฟิล์มนราทิพย์ชื่อฟิล์มเฉยๆนะฟิล์มนราทิพย์ลำเพลิน
ไปกินก่อนฝากก่อน
OFFiCIAL ไปละบ๊ายบาย
ของนราธิป
ที่แสบไรเนาะ
อันบ่แซ่บมึงไหน
ไปสั่งไม่ไป
อันมันอัน
แหบบ่แหบ
เลือดจูก็เอียง
บอบอ บอแมนขาเขาสั่งปกต่อไปมันจะบอนั่น
อันตำสินกัน
อืม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ฝากติดตามช่องพี่ตายด้วยนะ
ห้องยังก่อนนะ
พี่ตาย
พี่สาย
นี่ครับ
ช่องไข่
ได้ไปอ๋อผู้ใดตั้งขาหมู
พี่ฟิล์ม
โอเค
ของเรามีใครอีกไหมเนี่ยไม่พี่บอกอาจารย์ผู้ใดตั้งขาหมูครับน้องบ๊ายบายแล้วครับพอกันคลิปไหมบ๊ายบายฝากด้วย
แม่ไปพี่น้องได้แล้วบ่แม่
ช่องว่า
ช่องไอ้วัดฟิล์มนราทิพย์ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ เอา
ครับ
จากซื้อผม
ระดับดาราฮอลลีวูดเนาะไม่ใช่ไม่อยากหูจักเนาะระดับโลก
อืม
ระดับโอลิมปิกเนาะ
อืม โลกมายาบ่บ๊ายบาย
ลูกไปเขา
อืม